มิดฟิลด์ตัวใหม่ที่ลิเวอร์พูลเล็งไว้เสริมทัพหลังจากไวจ์นัลดุมกำลังจะหมดสัญญาการค้าแข่งกับสโมสรในเร็วๆนี้ ซึ่งดาวเตะน้องใหม่ที่หงแดงตกเป็นข่าวให้ความสนใจที่จะดึงตัวเข้ามานั่นก็คือเทิร์นคุฟไมเนอร์กองกลางชาวดัตช์จากสโมสรอาเซตอักมาเพื่อทดแทนจอร์จินโยไวนาดุมที่กำลังจะหมดสัญญาการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์และมีโอกาสอย่างมากที่จะย้ายไปซบสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาในลีกลาลิกาสเปนและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราต้องมาทำความรู้จักกับคุฟไมเนอร์ว่าดาวเตะรายนี้มีประวัติความเป็นมาและมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคูฟไมเนอร์เกิดที่ประเทศฮอลแลนด์เมื่อปี 1998 เข้ารับการฝึกฝนและเติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของอักมาก่อนจะมีโอกาสเข้ามาอยู่ในทีมสำรองและช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ระดับดิวิชั่น 3 เมื่อปี 2017 ได้สำเร็จหลังจากนั้นในฤดูกาลปี 2017 ถึง 2018 ดาวรุ่งชาวดัตช์ก็เลื่อนขั้นขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของอักมาและในช่วงซีซั่นแรกก็ได้มีโอกาสลงสนามไปถึง 31 เกมด้วยกันจากการเฝ้าเรียนรู้และความตั้งใจขยันฝึกซ้อมในทุกๆวันทำให้ตอนนี้คูฟไมเนอร์ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมของอักมาได้สำเร็จแม้ว่าเขาจะมีอายุเพียงแค่ 23 ปีก็ตามอีกทั้งตอนนี้เขายังมีรายชื่อติดทีมชาติฮอลแลนด์อีกด้วย สำหรับสไตล์การเล่นของคูฟไมเนอร์ตำแหน่งของเขาคือการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางโดยสไตล์การเล่นเป็นแบบ box to box ซึ่งเขาสามารถเล่นเกมรับได้ดีแถมเวลาขึ้นไปทำประตูก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยซีซั่นที่แล้วเขายิงในลีกไปถึง 11 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 25 เกมส่วนในฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้วถึง 15 ประตูและอีก 7 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 28 นัดนอกจากนี้คูฟไมเนอร์ยังสามารถถอยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้อีกด้วยซึ่งคิดว่าด้วยสไตล์การเล่นที่มีความหลากหลายแบบนี้น่าจะถูกอกถูกใจเจอเจนคอปไม่ใช่น้อยๆส่วนสถิติและผลงานส่วนตัวคูฟไมเนอร์เขามีค่าเฉลี่ยผ่านบอลสำคัญที่มีโอกาสเป็นประตูอยู่ที่ 1.1 ครั้งต่อเกมและมีโอกาสยิงเฉลี่ยอยู่ที่ 1.7 ครั้งต่อเกมนอกจากนั้นดาวเตะวัย 23 ปียังผ่านบอลเฉลี่ยอยู่ที่ 72 ครั้งต่อเกมและเข้าถึงเป้า 85% ส่วนการเปิดบอลยาวอยู่ที่ 5.4 ครั้งต่อเกมในขณะที่สถิติในส่วนของเกมรับเขายังสามารถตัดบอลได้เฉลี่ย 1.3 ครั้งต่อเกมและบล็อกบอลเฉลี่ยได้ถึง 1.83 ครั้งต่อเกมอีกด้วยแต่นอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมีข่าวว่าโรม่าและอินเตอร์มิลานก็ได้ให้ความสนใจกับคูฟไมเนอร์อยู่เหมือนกันในขณะที่ค่าตัวในการย้ายทีมนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 15 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 645 ล้านบาท และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ